สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เราคุยกันถึงเรื่องลักษณะอุปนิสัยของราศีต่างๆนะคะ คลิปที่แล้วจะคุยกันถึงราศีเมษ ราศีพฤษภนะคะราศีมิถุนค่ะ ราศีกรกฎลาค่ะ ส่วนคลิปนี้เราจะมาคุยกัน นั่นก็คือราศีสิงห์ แล้วต่อไปนะคะเป็นราศีสิงห์ ราศีสิงห์ สัญลักษณ์ก็บอกอยู่แล้วว่าสิงห์นะคะ เป็นเจ้าเขาเรียกอะไรอะเป็น ราชาแห่งสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดในราศีสิงห์จะเป็นคนที่ค่อนข้างฆ่าได้หยามไม่ได้ รักเกียรติรักศักดิ์ศรี เอ๊ะแล้วถ้าจะ ให้ดาวสักดวงหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน คิดว่าน่าจะเป็นดาวอะไรดีนะ แน่นอนค่ะสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์ฆ่าได้หยามไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ ดาวพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะก็บอกแล้วว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาล นั่นแปลว่า ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวมุมานะนะคะ อาจจะแฝงไปด้วยความดุดัน ความใจร้อน อันนี้ต้องยอมรับเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์ โดยเฉพาะถ้า ดาวเจ้าเรือนก็คือพระอาทิตย์หรือดาวอาทิตย์เนี่ยมีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง เกิดในมาตรฐานดาวที่ดีส่งผลอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างจะ ร้อนง่ายนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นราศีธาตุไฟนะคะ เป็นราศีธาตุไฟแต่ไม่ได้เป็นแม่ธาตุไฟ เป็นราศีธาตุไฟที่อยู่ช่วงของตรงกลาง ดูแล้วดูไม่น่าดุนะ แต่ในทางเดียวกันนะคะ จะบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นไฟ ที่ จุดกำเนิด จะต่างกันกับราศีเมษ ราศีเมษจะเป็นไฟที่ร้อนแรงนะคะ เป็นแม่ธาตุไฟที่ร้อนแรงนะคะ แล้วก็ แต่ว่าราศีสิงห์เนี่ยจะเป็นไฟกลางละ ไฟกลางในที่นี้เนี่ย ลักษณะก็คือ มันไม่ได้แบบโชติช่วง ไม่ได้ชัชวาลนะคะ แต่เป็นไฟที่ลักษณะคือเหมือนกับไม้ขีดไฟอ่ะ มีความร้อน ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จุดติดได้ทุกที่ นี่คือลักษณะของราศีสิงห์ค่ะ จุดติดนะ จุดติดได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เกิดราศีสิงห์อ่ะดูเหมือนไม่มีอะไร ดูไม่น่าจะใจร้อน แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ใจร้อนอะไรมากมายนะเพราะเขาเปรียบเสมือนไฟที่เป็นจุดเริ่มต้น ไม่ได้เป็นไฟชุกโชนแต่เป็นไฟที่เริ่มต้น คนที่เกิดราศีสิงห์จึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเยอะ เพราะอะไรคะก็เพราะไฟที่เริ่มต้นเนี่ยแหละมันสามารถที่จะเป็นไฟที่ เขาเรียกโหม ทำให้แบบกระพือได้อะแล้วแบบมีเขาเรียกว่า มีโทษได้เยอะโดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเนี่ยแหละมันเลยไม่แปลกเลยว่าทำไมคนที่เกิดราศีสิงห์ถึงแบบ คิดเยอะจริงๆนะคะมีโปรเจกต์เยอะมากนะคะโปรเจกต์เยอะมากคิดต่างๆเยอะนะคะสำหรับคนในกลุ่มนี้ที่สำคัญคือไม่ยอมใครไม่ยอมใครเลยจริงๆชอบอิสระนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่า ค่อนข้างที่จะใจเด็ด แน่วแน่มุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานจากจุดไฟเล็กๆเนี่ยแหละค่ะซึ่งอีกหน่อยมันจะทวีคูณใหญ่ขึ้นนะคะไม่ใช่แบบ ไฟที่ถาโถมเหมือนกับราศีเมษก็จริงนะแต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้จุดเริ่มต้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้อีกหลายอย่างเปรียบเสมือนกับความคิดเนี่ยแหละค่ะถ้าเราไม่มีจุดเริ่มต้น นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรต่อนะคะเพราะฉะนั้นราศีสิงห์จึงเป็นคนที่ฆ่าได้หยามไม่ได้ค่ะ สำหรับวันนี้คงจะต้องลากันไปแล้วนะคะในเรื่องของการ ที่เรามาพูดกันถึงเรื่องของพฤติกรรมหรือนิสัยของ ราศีแต่ละราศีอาจที่บอกไปแล้วนะคะว่าอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างถูก 10% 20% 50% หรือบางคน 90% เพราะดวงดาวไม่ได้อยู่กับเราแค่ดวงเดียวค่ะอิทธิพลของดาวก็ไม่ได้มี1ดวงเพราะดาวทุกดวงมีอิทธิพลกับเราหมดตราบใดที่พระอาทิตย์ยังขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกตราบใดที่ยังมีกลางวันและกลางคืนตราบใดที่โลกยังหมุนรอบตัวเองตราบใดที่โลกยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ตราบใดที่จักรวาลนี้ยังมีอยู่นั่นมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะจะให้เกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดชีวิตเหมือนกันหมดทุกวันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเลือกเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นส่งเสริมในสิ่งที่ตัวเองเป็นแล้วพยายามที่จะไม่ให้สิ่งที่ เขาเรียกอะไรเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ยแหละค่ะมาทำลายเรานะคะทุกอย่างใช้สติและวิจารณญาณค่ะทุกด้านมีดีเสมอเลือกสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ